เมื่อเห็นว่าร่างกายไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน มันจะแตกจะดับอยู่นี่ ตัณหาความทะยานอยากต่างๆนั้นมันก็เบาบางลง เพราะว่าไม่ทราบว่าจะไปดิ้นรนกอบโกยถึงกับไปเบียดเบียนบุคคลอื่น เพื่อให้ได้สมบัตินี้มาเลี้ยงครอบครัวหรือเลี้ยงตัวเอง แล้วเมื่อตายแล้วก็ไปไม่อยู่ในนรกอบายภูมินู่น เช่นนี้มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ นั่นแหละเมื่อมาทบทวนดูอย่างนี้แล้วมันก็จะเกิดหิริโอตตัปปธรรมขึ้นมาสำหรับผู้เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะทั้งนี้ก็เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านรกมี สวรรค์มี บาปมี บุญมี ผู้ใดทำบาปมากตายแล้วก็ไปตกนรก ถ้าบาปไม่มากก็ไปเป็นเปรต หรือไปเป็นอสุรกาย ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นี่แล้ว ถ้าผู้ใดไม่เชื่อ พระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอย่างว่านี่นะ ผู้นั้นมันก็ไม่ยอมละบาปเลย นี่แหละ ใครก็จะไปบังคับไม่ได้ เพราะมันเป็นสิทธิของใครของเรา